พี่มาหาเพชรป้าพีค่ะ
<laughs>
ตื่นเต้นมาก
น้องวินสวัสดีเฮียยัง
สวัสดีค่ะ พี่ว่าสวัสดีค่ะพี่วินก่อน
น้องวินสวัสดีเฮียก่อนสวัสดีเฮียครับสวัสดีเฮีย
เฮียเฮียวิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเฮีย
เฮียวินพี่ว่ามีอะไรมาให้
พี่ก็ไม่ได้ให้
มีของเล่นให้แต่ว่า
เออ
พี่ให้หนู
พี่พี่ก็มีขนมนะ
โอ้
เอาไหม
อ่าลูกอ่ะ
เนี่ยพี่ป๊อปมีอันนี้ให้ด้วยเนี่ยของเฮียดินเนี่ยดินครับ
ไหนหวัดดีเป็นทางการก่อนหวัดดีดีๆก่อน
สวัสดีครับก่อน
หวัดดีดีๆก่อน อาเฮียครับเรียกอาเฮียลูกเรียกอาเฮีย อ่าทักทายกันก่อนทักทายกันก่อนน้ำเย็นเอาหวัดดีครับหวัดดีใส่หน้ากล้อง
สวัสดีค่ะ
หวัดดีครับ
เจ้า
อ่าอ่าวันนี้หวัดดีหน้ากล้องหวัดดีครับ อาชีวะ
ตบตบตบ
อาชีวะหวัดดีค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ชีวะ
สวัสดีค่ะ
ยกมือขึ้นด้วย
หวัดดีค่ะน่ารักอย่างเลยเอ้ยอะไรอากงอากงหอมหน่อยอากงหอมหอมค่ะ จ้า
มินครับ
อ่าไปไปเล่นกัน
คิดถึงไหมคิดถึงอุบลไหมคิดถึงอาเฮียไหม
คิดถึงเฮีย
บอยูบีโฟฟาซี
ฮะ คิดถึงอาเฮียไหม
คิดถึงเฮียไหมลูก
เอนาเท
พี่ป๊อปถามมาเห็นไหม
วินมีเพื่อนหรือยังทีนี้
มีเพื่อน
มีเพื่อนแล้วสนุกไหมทีนี้
วิทย์
นั่งเลย มันเป็นอะไร
เอลโอ
กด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 เร็วๆกดเร็วๆ S ไฟเนาะไฟแต่ละคนก็หาชิ
ตังเลย ได้กินอะไรมาบ้างเนี่ย เอาให้น้อง
จ้ะ เอาให้น้องลูก
เฮียเอามาฝาก
เอาให้น้อง
กอดน้องหน่อยชื่นใจน้องหน่อยเฮีย
กอดน้องหน่อยลูกกอดน้องหน่อยกอดน้องกอดน้อง
ชื่นใจน้องหน่อย
โอ้
เบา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  หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
มินยังกินข้าวอร่อยไหมครับเดี๋ยวนี้
โอ้ยแซ่บทุกวัน
อ้าปากอ้าปากอ้าปาก
เออ
โอ้ยอย่าป้อนน้อง้เอ้ยรักรัก
เอ ย เออเออ
เอานิดเดียวพอเฮียคำใหญ่ไม่ได้น้องปากเล็กๆน่ะ
อ่าอ่าที่เหลืออาเฮียกิน
เดี๋ยว อาเฮียกินให้พี่ดูหน่อย ได้ไหมโอเค
เออเบิ่งเอาลูกเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองซ่อมดู
เออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
โอ้ แข็งแรงแน่ๆเลย
เห็นไหมล่ะเก่งจังเลยเห็นไหม เห็นไหมเก่งเลยอุ้ยระวังเด้อระวังช้อน
นะคะน้องยังไม่เคี้ยวเลยลูก
โอ้ยได้เป็นไอเฮียแล้วแบบนี้
น้องยังไม่เคี้ยว รอก่อนนะครับรอก่อน
รอน้องกินก่อน
น้องเคี้ยวไม่ทันครับ
อ่าโอเค
พอแล้วเหรอคะอ่ะบอกเฮียก่อน
อีกคำ
ชีวะ อีกอีกคำหนึ่งได้ไหมคะอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอ่ะ
อ่าอีกเออ อีกคำหนึ่งโอ้ย
โอ้
อ้าวเก็บไว้ลูกเอาช้อนนี่เก็บไว้
ขอบคุณค่ะ
ให้พี่นี่เก็บไว้ระวังช้อนแทน
โอ้โห
โอ้ยเป็นกิน
ไป ต้นไหนอ่ะ อะไร ที่ไหน ที่ที่อเมริกาใต้
โกลเด้นเมืองไทย
อันนั้นเหมือนรถอากงเลย
เหมือน
เด่นก่อนไม่ต้องกินยาวอ่ะ
นอนนอนกลางวันไหมคะ
เรีย งอ่ะ เรียง
วินวิน
ไอ้น้องออกคอน ไม่เฉยเฉย
เฮียบินอะมา
เอ้ยฉลามนี่ จ้า
ดีเลยเนาะได้จังหวะวันนี้
ก็พออายมึงหันกูม่วนมาใส่
ขึ้นมาสิไปให้
ขึ้นมาให้มา
ไปให้หัวมาก่อน
ไหนมันจอกอึ๊บเอ้ยไม่เบาแล้ว วันพามาเลยเฮียวินเพิ่นขอตังค์มาสิบแปดเพิ่นได้สิบแปดกิโลเราเจกเราซิมหมดทุกคนมาขึ้น ลูกสาวหลาสามสิบหก
ยิง ยิงขึ้นข้างบนด้วยเหรอลูก เล่นทีเดียววันเดียวก็หมดแล้วลูก นี่นี่ไอเฮียเป็นหมู ดินเอาไหมลูก เดี๋ยวอากงเอาให้เดี๋ยว
ที่ว่ากินกับคนอื่นใช่ไหมก็บอกว่าเอา
ขึ้นนั่งรถแล้วก็เอาลง
เออ
ล่ะ
เล็กๆไม่หลับมีไหมเด็ก
บอบอมีถ้วย
โอกาสได้เฮียถอยเลย น่า
เอ๊ะเอาใหม่ให้น้องให้น้องกิน เอาให้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว